สารถึงชาวไลท์เวิร์กเกอร์ ผู้ทำงานแห่งแสงอาจรู้สึกอ่อนไหวทางอารมณ์มากเกินไป เนื่องจากหลายแง่มุมในตัวตนในอดีตกำลังจะสิ้นสุดลง หลายคนกำลังปิดฉากบทที่แล้วของชีวิต ซึ่งไม่เป็นประโยชน์ต่อจุดประสงค์อีกต่อไป ในปัจจุบันบุคคลที่กำลังขึ้นสู่มิติที่5กำลังเผชิญกับความแตกแยกที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งภายในและภายนอก โลกที่เปลี่ยนไป ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเดือนเร่งปฏิกิริยาที่กำหนดรูปร่างของอีก3เดือนข้างหน้า และส่งผลกระทบทางพลังงาน ต่อปีที่จะมาถึง ช่วงดาวเคราะห์นี้นำไปสู่การตื่นรู้ทางสัญชาตญาณที่แข็งแกร่งมากขึ้น และการรับรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับความสามัคคีและความเชื่อมโยง โลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในขั้วตรงข้าม กระบวนทัศน์และการค้นพบ โดยการเปิดใช้งานพอร์ทัล 55 ที่กำลังจะเกิดขึ้น นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างขั้วตรงข้าม ความจริงจะถูกส่องสว่าง ระหว่างความแยกจากกัน และจิตสำนึกที่ต่ำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการตื่นรู้ทั่วโลก เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแห่งการกระทำของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่เต็มไปด้วยพลังงานไฟฟ้า และทวีความรุนแรงขึ้นด้วยเลข 5 พลังงานนี้จะกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงภายใน สำรวจแนวคิดใหม่ ติดตามเป้าหมาย ความหลงใหลและความปรารถนา การเปิดใช้งานพอร์ทัล 55 จะเน้นที่รหัสตัวเลขที่ซ้ำกัน เช่น 5 505 515 และ 555 ลำดับตัวเลข 5 จะแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงและการก้าวออกจากโซนแห่งความสบายใจ การแสวงหาความหมาย การเดินทาง อิสรภาพและการผจญภัย ความสับสน และความคล่องตัว เลข 5 กำลังเร่งให้เราออกจากคอมฟอร์ตโซนที่สบายใจอยู่ในตอนนี้ เป็นเวลาที่เราจะออกวิ่งไล่ตามความหลงใหล ความฝันและจุดหมายของจิตวิญญาณ ด้วยความกระตือรือร้นและความกล้าหาญ ความเชื่อมั่นว่าตัวเองมีความสามารถที่จะเอาชนะความท้าทายที่อาจเกิดขึ้น เดือนพฤษภาคมส่งเสริมการสื่อสารและการแสดงออกอย่างกล้าหาญ เพื่อใช้ชีวิตอย่างแท้จริง เป็นเดือนแห่งการปล่อยวางความผูกพันและความไว้วางใจในสิ่งที่ไม่รู้จัก ยอมรับความสามารถในการปรับตัวและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ มนุษยชาติที่ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดกำลังรวมตัวกันในขณะที่แมทริกซ์กระแสหลักสลายตัว นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงภายนอกที่ลึกซึ้งและการก่อตั้งโครงสร้างของชุมชนใหม่ เหตุการณ์ทั่วโลกนำไปสู่การสูญเสียความไว้วางใจ และการเปลี่ยนไปสู่โครงสร้างทางการเมืองใหม่ โดยได้รับการชี้นำจากสติปัญญาที่สูงขึ้น การเปลี่ยนแปลงไปสู่จิตสำนึกของมิติที่5จะนำมาซึ่งนวัตกรรมและความยุติธรรม กำหนดแผนสำหรับยุคใหม่ของโลกภายในเดือนมกราคม 2026 พลังงานจักรวาลของการเปลี่ยนแปลง 5 มิติกำลังเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกที่เพิ่มขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ อารมณ์และจิตวิญญาณ เพิ่มระดับจิตสำนึกสร้างการเปลี่ยนผ่านสู่ความจริงของโลกใหม่ เมื่อความมืดมิดลดลง เราจะสัมผัสกับความรัก ความสามัคคี สันติภาพ และความรู้ที่เพิ่มมากขึ้นทั่วโลก ซึ่งสัปดาห์หน้านี้จะมีพลังงานมหาศาลจากเปลวสุริยะและพายุสุริยะอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์ในจักรวาลเหล่านี้ส่งผลต่ออารมณ์ ซึ่งอาจทำให้เกิดความผันผวน ความเหนื่อยล้า และความรู้สึกอ่อนล้า ค่ำคืนที่นอนไม่หลับกระสับกระส่าย และระดับความวิตกกังวลที่เพิ่มมากขึ้น เป็นประสบการณ์ทั่วไปในช่วงเวลานี้ อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางความวุ่นวายในจักรวาล ให้มีความรู้สึกร่วมกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในอนาคต การเคลื่อนไหวทางจักรวาลที่เพิ่มขึ้นกำลังขยายความอ่อนไหว และปรับปรุงความสามารถตามสัญชาตญาณของเรา ซึ่งนำไปสู่ความเข้าใจที่ล้ำลึก การเปิดเผยและความรู้สึกที่ชัดเจนที่เพิ่งค้นพบ แม้จะมีความท้าทายที่มาพร้อมกับพลังงานที่เพิ่มขึ้นนี้ แต่มีโอกาสสูงขึ้นในการพัฒนาส่วนบุคคล และจิตสำนึกที่ขยายตัวในขณะที่เราทุกคนก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งความเข้มข้นของจักรวาล ในระหว่างการเดินทางสู่การเลื่อนระดับ การเปลี่ยนแปลงภายในจำนวนมากเกิดขึ้น การปล่อยวางอดีตอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเปลี่ยนแปลง และการเสริมพลังให้กับตัวเองอย่างแท้จริง ธีมของเดือนพฤษภาคมจะเกี่ยวกับการเรียกร้องพลังภายในกลับคืนมา การใช้ชีวิตในความจริง การยอมรับความจริง การปล่อยวางความกลัว การก้าวทันการเปลี่ยนแปลงใหม่ของโลก และการคว้าโอกาสด้วยความไว้วางใจในการสนับสนุนของการเลื่อนระดับของจักรวาล ผู้ที่กำลังขึ้นสู่มิติที่5กำลังเข้าถึงภาษาแสงแห่งการกระตุ้นการแสดงออกของหัวใจคริสตัลและ DNA แห่งพระเจ้า ผู้ที่กำลังจะขึ้นสู่มิติที่5ต้องผ่านการกระตุ้นในระดับที่สูงกว่าในเวลานี้ เพื่อถ่ายโอนระบบแผนผังพลังงานสำหรับการเข้าสู่มิติที่5และการบรรลุศักยภาพในตัวเอง